แล้ว
ค่ะ
อ่าเอาใส่จานเลยนี่ครับหกสิบบาทกินตอนเที่ยงครับอร่อยอร่อย
ขอชิมให้ก่อนแป๊บนึง
อืมชิมไว้ก่อนมาชิม ทำละเอียดมากครับเนี่ยหกสิบบาทแต่ว่าถ้าคนมาเยอะๆก็ต้องรีบเร่งหน่อยอันนี้แต่ ในความใส่ใจในเรื่องของการทำนี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาร้านโพดโพยำโพดโพครับหน้าไปรษณีย์วาริชภูมิแวะมาทานได้ ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับมาเห็นร้านเนี่ยครับยำโพดโพนี่ครับยำฟรีครับมีลูกชิ้นมีปลาหมึกมี ทุกอย่างเลยมีวุ้นเส้นนะครับยำโพดโพครับ ก็ยำฟรีด้วยยำก็ ถุงละสิบบาทครับผมครับ
ดีค่ะ
ก็เดี๋ยวเราก็ไปคุยกับเจ้าของร้านครับว่ายำโพดโพเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยครับเนี่ยเราไปดูกันนะครับยำสิบบาทยำฟรีโอ้สุดยอดเลยครับเนี่ย มีหลายอย่างมีทั้ง ปลาหมึกมี หลายอย่างเลยหมูยอมีหมดเลยครับ สุดยอด เดี๋ยวไปดูครับ ว่าวิธีการยำยำยังไงบ้าง ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
หญิงโน้ตยำโพดโพค่ะ
ครับผม นี่มีมียำขายยำอะไรบ้างครับเนี่ย
มีหลายอย่างเลยทางร้านจะเป็นทำเป็นถุงละสิบบาทอย่างในตู้เลยค่ะ
อ๋อนี่ครับเป็นตู้ใส่ตู้ไว้
อ่าอย่างอาจารย์อยากกินอะไร
มีอะไรบ้าง
อยากกินยำหมึกกรอบก็หยิบหมึกกรอบสามถุงก็สามสิบบาท
อืมหยิบหยิบประกอบ ครับ
มีขายำก็คือตีนไก่แบบบ้านๆเราที่เขาเรียก
อ๋อ
แล้วก็มีหมึกดอกไม้
ครับ
หมึกสด
อ่า
คางปลาหมึกสด
ครับ
แล้วก็จะเป็นผ้าคีริ้ว
ผ้าคีริ้วฝั่งฝั่งนี้เป็นวุ้นเส้น
จ้ะทางนี้ก็จะเป็นเส้นเป็นเห็ด
อ๋อก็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 เป็นเป็นถุงละสิบบาทเหมือนกัน
จ้ะใช่เห็ดนี่ก็จะมาบางครั้งก็จะมาถุงละสิบห้าบ้างยี่สิบบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อยำฟรี
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญคือยำฟรี
ใช่ค่ะ
อืมยำสดๆฝั่งนู้นก็จะเป็นลูกชิ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะลูกชิ้นก็ยำได้ลูกชิ้นก็ไม้ละคิดไม้ละห้าไม้ละสิบเหมือนกัน
อ๋ออ๋อ อ๋อตามราคาตามตามเรทนี่ครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นห้าบาทนี่ครับในตู้มีครับสะอาดครับเรียบร้อยครับดูบรรยากาศของร้าน ร้านยำโพดโพ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะมีพี่เขาจะมีวิธีการยำยังไงเราไปดูกันครับ เอาสักหกสิบบาทอ่ะหกสิบบาทมีอะไรบ้างอ่ะเอาวุ้นเส้นใส่ด้วย
โอเค
อ่าปลาหมึกเอารวมเลย ครับ นี่ เอาเอาวุ้นเส้นใส่ด้วยนี่ครับช่วยเหลือกันสุดยอดเลยวิธีการทำทำไง เราก็ลวก
ก็ลวกเลยแต่ถ้าเป็นของสดอย่างเช่น
อืม ครับ
มีกุ้ง
ครับ
ลูกค้าอยากกินกุ้งสดแต่ช่วงนี้ไม่แนะนำนะคะ
อ่าไม่แนะนำไม่แนะนำนะ
<laughs> มาตรการโควิดอยู่ช่วงนี้
ครับครับ
ก็บางท่านก็อยากกินกุ้งสดอย่างนี้แล้วก็ยำกุ้งสดแต่ก็
ครับอ๋อมีด้วย
ล้างก็อะไรดีๆใช่
มีด้วยที่นี่ก็มี
มีค่ะช่วงนี้ โควิดก็เลยไม่ยังไม่กล้าเอามาก่อนของสด
อ่าหยุด อ่าอ่าอ่าหยุดไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนเออ
ใช่ค่ะ
อืมขายดีไหมครับ
ก็พอขายได้เรื่อยๆค่ะ
อ่าวันหนึ่งก็รายได้ก็กำไรกำไร
กำไรก็วันละสี่ห้าร้อยพันหนึ่งประมาณนั้นมากสุด
อ่า อ่า สุดยอดสุดยอดเลยครับช่วยเหลือกันสุดยอดสุดยอด ก็เราก็ต้องต้มเนาะอันนี้เนาะอืม ลวกบางคนก็ชอบลวก ในส่วนของเครื่องเครื่องมีอะไรบ้าง
เครื่อง
เครื่องอ่าเครื่องเคียงอันนี้จะเป็น
ค่ะก็
แครอท
จะมีใส่แครอทให้แล้วก็ขึ้นช่าย
อืมมีขึ้นช่ายด้วย
บางทีก็จะมีชีใบเลื่อยให้ด้วย
อ๋อมันเป็นยังไงอะไรนะอ๋อผักชีอ๋อหอมปี
หอมเปรย์บ้านเฮ้าอ่าหอมเปรย์บ้านเฮ้าก็ชีใบเลื่อย
อืมใส่เลยนะครับ
ก็จะจะสลับกันบางทีก็เอามาด้วยกัน
ครับผม ครับ
เพราะบางทีขึ้นช่ายแพง
อืม
แล้วก็แปรมาเป็นชีใบเลื่อย
อ๋อ
บางทีก็ถ้าราคาถูกด้วยกันก็เอามาใส่ด้วยกันเพราะว่ามันจะช่วยดับกลิ่นคาวของพวกอาหารสดได้ด้วย
ครับผมครับ อ๋อ แล้วแต่ลูกค้าเขาหยิบมากี่ถุงแล้วก็นับถุงเอา
ใช่ ใช่ครับ
เออเอาแต่ครับวันนี้เข้าหลังบ้านครับนี่ครับมาดูมาชมบรรยากาศ
อันนี้
อ่ะอันนี้
อาจารย์สั่งหกสิบบาทแม่ค้าก็จะใจดีแถมอีกเห็ดขาวอีกถุงนึง
ครับเอา นี่
<laughs> เป็นเรื่องปกตินะอยู่ที่นี่
เอออยู่ที่นี่เป็นเรื่องปกติ
ลูกค้ามาสั่งห้าสิบหกสิบก็แถมให้เหมือนเดิมใช่
ใช่ไหมครับ แถมไปเลยเออเยี่ยมเยี่ยมยอดน้ำน้ำจิ้ม
เอาเผ็ดไหมคะเอาแซ่บไหมคะ
น้ำจิ้มเป็นไงครับสูตรน้ำจิ้มของเรา
สูตรน้ำจิ้มของเราเองค่ะทำเองคิดค้นเอง
เออชอบเผ็ดก็กินเผ็ด
อืม
ไม่เผ็ดมากพอดีครับพอดีพอดี
ดูได้เลย น้ำจิ้มเราก็จะเข้มข้นมาก
อ่าอะไรครับลุยเลยเอาพอดีไม่ไม่เผ็ดครับพอดี
เอาไม่เผ็ดมากเนาะ ไม่เผ็ดมากก็จะประมาณนี้
เอาพอดีพอดีอ่าพอดีพอดี อันนี้คืออะไรครับ
เป็นก็จะเราเราจะปรุงอันนี้
ครับ
เผ็ดกลมกล่อมหวานกลมกล่อม
อ่า อ่า
แล้วก็
อ๋อ
น้ำปลามะนาวเราแยกออกข้างนอกต่างหากเราจะไม่ปรุงสำเร็จ
ตามสูตรอืมอืมเยี่ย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 ม ไม่ปรุงสำเร็จก็รวมกันไป
ใช่เพราะว่าทางร้านจะใช้เป็นอ่ามะนาวสดนะครับผมจะไม่มีน้ำส้มสายชูผสม
ครับ อ๋อเนี่ยเนี่ย
ทุกอย่างครับ
มะนาวเราก็ใช้
อ๋อมะนาวสด
ผมจะใช้เป็นมะนาวสดล้วนๆครับผม
มะนาวสดเลยล้วนๆเลย
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
ใช่ครับ
แบบละเอียดความละเอียดในการทำให้คนไม่ไม่ปวดท้องไม่เจ็บท้องเนาะ
ใช่ ใช่ครับผม
อืม
เด็กกินได้ผู้ใหญ่ทานดีครับผม
ครับครับครับเยี่ยมยอด
ครับ
อันนี้ก็คือสูตร
เป็นทางร้านก็จะมียำด้วยมีลูกชิ้นทอดด้วย
แล้วก็จะมี
อืม
น้ำจิ้มลูกชิ้นก็เคี่ยวเอง
น้ำเฉาก๊วย
ค่ะ
เออเข้าท่าเข้าท่า
เคี่ยวเอง อันนี้อาจารย์เอาไม่เผ็ดมากเลยนิดนึงสักนิดนึง
ครับไม่เผ็ดครับ ครับ
อืม
อืม อ่าเลยเลยครับ อืมอันนี้ก็ลวกเลยพอดี พอดีไม่สุกมาก
เอาหมวกวันนี้ให้ยืม
อ่า
การท้องอันนั้น
อ่า <laughs> ไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยวครับ นี่ แล้วก็คนเนาะ
อ่า
น่าทานครับหกสิบบาทอิ่มเลยตอนเที่ยง
หกสิบบาทโพดโพค่ะสมชื่ออยู่ที่นี่
อืมยำ ยำโพดโพชื่อร้านยำโพดโพ
ยำโพดโพ ค่ะ
ครับร้านอยู่ตรง หน้าไปรษณีย์วาริชภูมิสกลนครนะครับก็แวะ
ข้ามไปรษณีย์
มีเพจด้วยดูเพจได้
อ่ามีเพจด้วยนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะห้อยเพจไว้ได้
ในเพจก็มีค่ะติดตามได้ติดตามได้
ยำโพดโพอยู่หน้าไปรษณีย์วาริชภูมิใครที่อยู่แถววาริชภูมิใกล้เคียงอำเภอใกล้เคียงก็แวะมาชิมกันนี่ครับ อ๋อเรียบร้อยแล้วเอาใส่ถุงเลยครับ อ่า แล้ว
ค่ะ
อ่าเอาใส่จานเลยนี่ครับหกสิบบาทกินตอนเที่ยงครับอร่อยอร่อย
ขอชิมให้กันแป๊บนึง
อืมชิมไว้ก่อนมาชิม ทำละเอียดมากครับเนี่ยหกสิบบาทแต่ว่าถ้าคนมาเยอะๆก็ต้องรีบเร่งหน่อยอันนี้แต่ ในความใส่ใจในเรื่องของการทำนี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาร้านโพดโพยำโพดโพครับหน้าไปรษณีย์วาริชภูมิแวะมาทานได้กับคุณ
หญิงโน้ตจ้า
นะยิงโน้ต
กับนายโดนัท
นะยิงโน้ตกับคุณโดนัท
จ้า
คู่กันเลยนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> เยี่ยมยอดเลยครับนี่ครับหกสิบบาท
เป็นชา
ยำมีทุกยำ
หลายอย่าง
สั่งอะไรได้หมด
ค่ะ
นี่เยี่ยมเลยสุดยอดเลยครับนี่ครับโอ้น่าทานครับหกสิบบาทครับ นี่ครับสุดยอดหกสิบบาท
ใช่ค่ะ
ขอบพระคุณมากเออ
ขอบคุณค่ะ
ก็ก็คือถ้าใครฝาก ลูกค้ามาแวะเวียนมา ติดต่อยังไงบ้าง
ก็ ร้านอยู่ตรงข้ามไปรษณีย์วาริชภูมิค่ะมาแล้วก็จะเจอหญิงโน้ตกับนายโดนัทอยู่นี่แหละค่ะอ่าใครอยากมานั่งเล่นพักผ่อนมาได้มีที่นั่งอยู่
อืม นี่คุณโดนัทก็สุดยอดครับ อ่า
พอได้นั่งเล่น
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดสุดยอดเลยหกสิบบาทมีทุกยำขายยำอะไรบ้าง
หกสิบบาท
ยำรวม
หลายยำเลยค่ะรวมรวมหลายอย่างเลย
ยำนะ ยำแต่ช่วงนี้ปูกับกุ้งยัง
ปูกับกุ้งเบรกก่อนขอเบรกก่อนช่วงนี้กลัวเอามาแล้วกลัวขายไม่ได้
เอกอ่าเบรกช่วงนี้โควิด
<laughs> กลัวคนไม่กล้าทาน
<laughs> ขายได้อร่อยครับนี่ครับร้าน ร้านยำ
ปกติจะขาดไม่ได้เลยคือกุ้งสดกับปูสดช่วงนี้ก็เลยยังไม่เอามาก่อนค่ะเบรกก่อน
อืมใช่ไหม รสชาติอร่อยนี่ครับสุดยอดเลยครับเนี่ย อ่าเยี่ยมยอดเล่ยครับเนี่ย
ใช
อ่าขอบพระคุณมากขอบคุณครับนี่ครับครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านที่แวะเวียนมานะคะใครที่ยังไม่มาก็เชิญมาได้ค่ะยินดีต้อนรับเสมอค่ะ
อ่า ได้เลยเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดครับผมครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับมาดูการทำยำโพดโพจากร้านยำโพดโพอำเภอวาริชภูมิครับสุดยอดนะครับก็การทำก็ละเอียด การทำก็ละเอียดเดี๋ยวก็แล้วก็ใส่ใจในเรื่องของการทำนะครับใครที่อยู่แถวละแวกวาริชภูมิอำเภอวาริชภูมิครับอยู่หน้าไปรษณีย์อำเภอวาริชภูมิแวะเวียนมาทานกัน นะครับถูกๆถุงละสิบบาทนะเลือกได้เลยมีทั้งปลาหมึกมีทั้งลูกชิ้นเลือกใส่ถาดได้เลยนะครับเป็นยำโพดโพเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เก้า หกนะครับยำฟรี มาที่นี่ครับอร่อยครับรับประกันได้ อันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับก็เลยมาแนะนำร้าน ยำโพดโพอร่อยๆครับอย่าลืมกดติดตามนะครับครับสวัสดีครับ